มึงโดดร่มให้กูมาชนกำแพงอะคิดว่าไงวะ
คิดว่าเก่ง เฮ้ยมีคนยิงด้วย เย็ดหมัดน็อกเอาท์อ่ะ
อย่ามาซ่าพี่หนู มีปืนใช้ละ
อีสัตว์อย่าตายเด้อ
จะดูปลาเอง
ไม่ ฉันจะไม่เก็บปืนพก ปืนพกมันกระจอก
เหมือนคนเล่นเลย เฮ้ยมึงเลือก skill เหมือนกูเหรอ
กูไม่ได้เลือก ที่กูเดินไปกินน้ำมา
โอเค
ก็มีประโยชน์อยู่นิดนึง เลิกเชิญชวนให้กูหยิบสักทีเถอะ ใช้เจ็ดจุดหกสองนะ
เอ้ยใช่เหมือนกันเลย
ไอ้สัสกูไม่เหลือแน่เลยนะ
เกินไป
ไม่เกินอ่ะไอ้เหี้ย
ไม่เกินอะไรเกินมันเกินไป
คนเล่นไม่มีใช้ คนใช้ ว่านี่มันคือปืนพกเหรอเนี่ยที่กูถืออยู่
กระสุนสีฟ้าเยอะมากเลยแต่กูไม่เจอปืนที่กูอยากเล่นน่ะ
กูกูจะใช้สุนฟ้ามึงเก็บสุนฟ้าให้กูหน่อย
ไม่เก็บเว้ยขี้เกียจ กูเดินผ่านมาแล้ว
เจอเลยเนี่ย กูใช้อ่ะ มาเล่นเกมกับกลุ่มพวกกูเปล่า
ไม่รู้เหมือนกัน ไม่รู้สิเราจะว่างหรือเปล่านะ ไอ้เหี้ยตีนเสียงตีน เสียงตีนแบบใกล้มาก
ทีมกูเปล่า
ไม่ใช่ไอ้สัตว์ มันขึ้นในแมปมันขึ้นในแมป ไม่รู้อยู่ไหน
ยิงไปเลยโอ้
ตรงมึงเปล่า
กระสุนกระสุนนะ ใช่อยู่ตรงกูนะ
เออ เฮ้ยทำไมพี่มุกเก่งจังเลย กูยังฆ่าไม่ได้สักตัวเลยสัตว์
คนมีกระสุนก็ยิงได้เป็นธรรมดา
อี
อะไรที่กูไม่มีกระสุนก็รู้ไว้ว่าไอออมเป็นคนหยิบไป
บ้าบอ
เฮ้ยคนเต็มเลย
มุกชอบ
ไอออมสู้เขาไอออม
ด้านหลังก็มีเนี่ย
ยิงดิ
ยิงแล้ว เป็นไงคนเยอะได้ใจปะ
ใจมาก เติมพลังหน่อย โอ้มีคนอีกแล้ว อยู่ไหน
เอ้ยโอ้ยไม่ปืนที่กูอยากเล่นแต่กูขี้เกียจเปลี่ยนแล้วอะช่างมันเถอะ
คนหาย
คนหายเฉย
มีเป่าเวลสองไหมอ่ะ
ใส่อยู่อ่ะโทษเท
เกาะซึ่งจะได้เพิ่มเวลไอเวียนะ เป่าเต็มอะไรเต็มวะ เครื่องดื่มชูกำลัง
ดื่มเข้าไป โอ้ยไอ้เหี้ยเทปเต็มเลย
ใช่เหรอเอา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 บ้างเอาบ้าง
อะไรกูใช้ อะไรอะไร
รีบอัพเร็ว รีบอัพเร็วเผื่อเจอจะได้มาให้กู ไม่ใช้แล้วปืนพก เรื่องพื้นที่
I need a scope. I need a scope.
ไม่มีเลยเหรอ
I need a side scope. I need a scope.
ทิ้งปืนพกไม่ได้อะ
ทำไมไม่ได้
ไม่รู้
ไปร้านตัวตลกกัน
ไหน
ไปเร็ว
กูมีเหรียญเดียวเอง
ปีนปีน
รถโคตรเก่า
ขับอยู่ดีๆคนขับหาย ป้าง
อะไรของมึงวะเนี่ย
พอดีขับรถเก่งเกิน ขับรถไม่เก่งจริงทำไม่ได้เนี่ย
กูมีเหรียญทองแบ่งกูสักสองเหรียญไหมเพื่อน
ไอ้เหี้ยกูก็ไม่มี <laughs> มาทำเหี้ยอะไรวะเนี่ย
ไม่มีตังค์ไอ้เหี้ยกระเดะอยากจะได้ของเขา
อุ้ยอุ้ยกระทะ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 
เชฟกระทะเหล็ก
ฟาดหน้ามึง
เจอกัน
เอาไอ้สัสรถกู อุ้ยตรงนี้มีเทป
เสียใจกูไม่ได้หรอก
แล้วแต
เก็บให้ด้วย
่ ไม่ โอ้ยไอ้เหี้ยกูขอเหรียญทองหน่อยก็ไม่ได้
เจอ
I need a scope.
ลั่น
โอ้ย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  แต่นี่มีคนยิงกู
กำลังจะวิ่งอะไร ฆ่าไปเท่าไหร่แล้ว
สาม
ห่างกันสองตัว
ครับ
มีตะโขบบ้างไหมกูมีแต่โฮโลอ่ะ
มีคูณสอง
กี่อัน
อันเดียว เฮ้ยเฮ้ยมีรถ มีรถ มีรถ
อุ้ย เกือบแตก ออมช่วยด้วย
ช่วยเหี้ยอะไรกูเอาตัวเองไม่รอดเลยเพื่อน
เมื่อกี้มันเฉี่ยวกูไปอ่ะ
เดี๋ยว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  มันจอด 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 มันวนกลับมา ไอ้สัตว์ อ่ะแล้วมันก็วนไป มันเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย
มันจะมันเห็นกูอะ
ไอ้นี่ก็ไฟจัง เย็ด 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 เย็ด
ลองดีกับใครครับผม
เจ็บ
มึงเฉี่ยวกูเจ็บตูดเลยนะไอ้สัตว์เมื่อกี้
เจ็บตูด ใช้คำนี้เหี้ยมาก อ่าอ่าอ่าเทปเทป
แม่เมื่อกี้มึงเฉี่ยวกูเลือดเกือบหมดตัว
อีสัตว์กูวางเทปไว้ให้ตรงนี้
มึง
I got supplies.
เล่นซะรถพังเลยอะมุก
เออ กูยิงยับไปไอ้เหี้ยใส่ไว้ก่อน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยข้างหน้ามีตัวตัว
โอ้ยไอ้เหี้ยควันบังตา
ตายแล้ว ดูแดะไม่เก็บเทปของคนโง่หรอกนะ
เฉย
มึงอาจจะวิ่งมาทิ่มกู แตกไปสิมึง
เหี้ยแล้วกูชอบความแม่งบนรถอยู่อย่างนั้นน่ะ
จะมาฆ่ากูไงรู้ไว้ซะปืนกูแรงกว่า
สะเดย
เสียงขำกูที่ช่วงอยู่มึงจะกลับไปเอารถเหรอ
เอาปะล่ะ
เอารถไปเด็ก
รถเราก็เหมือนรถมันเลย
อืมเหมือนไปเลยรถมันพังอะ
อุ้ยฉันเจอคนวิ่งอยู่โอ๊ยโอ๊ย
เนี่ยเมื่อกี้กูกระโดดหลบมันอย่างเงี้ย <laughs> ไปไหนเนี่ย
ไปไหนก็ได้
ไปไปเนี่ย
ไปดิ
อาวงล้อมทำต่อ
ไอ้เหี้ย
เลสโซน เดือดจ้า กูเข้ามาปุ๊บเลสโซนหายเลยเจ๋งว่ะ
โอ้ยเนาะ
ปืนดีมีชัยไปกว่าครึ่ง
อาจารย์
ปืนเหี้ยอะไรเก่งแค่ไหนก็ ฆ่ามันไม่ตาย โอเค เอาต้องลงเหว
อืมสุดยอดอืม
กูขับไปขับรถลงเหวของกู น้ำมันจะหมดก่อนแล้วเราจะถึงเมืองก่อน
โอ้ย มันต้องเยอะ
โคตรเซียน
โอ้ยมึงจะเดินเบียดมึงไหม
มาที่นี่เพื่ออะไร เพื่อกระโดดเล่น บนคอนเทนเนอร์ คอนเทนเนอร์
จารัน
เฮ้ยไม่ถึง
ไอ้เหี้ยเทปอีกแล้ว แล้วเหรียญเงินทำอะไรได้
ไม่ถึง ต่อไปนี้ถึงกูจะแอบอยู่แต่ในนี้ก็จะไม่มีใครมาฆ่ากูได้
กูแอบอยู่ข้างบนดีกว่า บางทีกูก็หลอนเสียงเท้าอ่ะไอ้เหี้ย
เสียงเท้าตัวเองอะนะ
เออ เสียงมันเหมือนมีหลายตีนมากเลย
ไม่ต้องห่วงไม่ใช่มึงแค่คนเดียว เพื่อนแท็กกูไปดูอะไรก็ไม่รู้ในกลุ่ม ซึ่งกูเล่นเกมอยู่สัตว์เอ้ยถ้ากูแตกกูจะทอดมึงไอ้เหี้ยโยกไม่มีคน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 ยิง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 
ไอ้เหี้ยอยู่ไหนก่อน
วิ่งวิ่ง
ปากผมด้วย
เป็นทีมที่สุดแสนจะ perfect อยู่กันนิ่งๆนานๆ
กูเห็นคนแล้ว
ฆ่าเลยโมเอาเลย เธอมาเพื่อแบกเรา
ปืนดีมีใครมีมีใครไปกว่าครึ่งพูดแล้วนะลิ้นพันเนี่ยเก็บเทปทำไมอุ้ยดีนะไม่ได้ยิงหัวมันมันมีหมวกเกราะเวลสาม
ว้าว ถ้ากูตายรู้ไว้เลย กูเดินเล่นอยู่
อ๋อมี airdrop
อืมอืม
เฝ้ามอง ผู้คนมากมาย ที่จะไปแข่งแย่ง airdrop ยี่สามเนี่ย
เฮ้ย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 
ความจริงแอบอยู่ตรงนี้เลยก็ได้นะ เห็นคนยิงกันอยู่ใน map ด้วย
อืม
อ๋อ มึงนี่เอง เอเคออมค่าทางไกลว่ะ เป็นไงกูโคตรเก่าเลยเฮียมีโฮโล ขึ้นมาส่องข้างบน แอบอยู่บนนี้เลย แล้วมันจะขึ้นมาแอบเหมือน
กูตายไม่ต้องสงสัยนะ
มันเรียกว่า
กูเจอคนไอ้เหี้ยเลือดกูจะหมดแล้ว
คน ไหนคนอยู่ไหน
ข้างหน้ากูอะไม่รู้อะ
มึงขึ้นมาหากูไหม
นี่นี่นี่มันอยู่นี่
เอาเจอแล้ว
ไปไหนแล้ววะ ไอสัตว์มีตัว
เห็นแล้วกูเห็นแล้วกูเห็นแล้วเดี๋ยวกูให้เดี๋ยวกูให้
อุ๊ย มีสองตัว ไอ้เหี้ยกูตายกูตายกูตาย
มีสองตัว
โอ้ยมีมากกว่าแล้วตอนเนี้ย เยอะละ สโคปอนาถมากไอ้เหี้ย
ใช้โฮโลไปที่เมียบ้าน
ในเกาะสองตัว
เฮ้ย กูก็มีนะเว้ยเฮ้ยเกาะอะ มึงชุบมาดิกูจะได้ได้เพิ่มมาดิแต้มอ่ะ
ไอ้สัตว์
ได้แต้ม damage
กลายเป็นคนเลือดร้อนงี้ตั้งแต่เมื่อไหร่อะเราอะ
อะไรครับ
เยอะสัตว์
ใต้ตีน ข้างบนมันก็เหนือกว่าอยู่แล้วเปล่าวะ ออกมาดิ มาดิ แหมแอบอยู่หลังคอนเทนเนอร์
<laughs> อีสัตว์เอ้ย
ใครยิงวะ อุ้ยเชี่ย ไอคนที่กูฆ่ามาตลอดฆ่ากู อะไร